สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะจ้ะพบกับช่อง MADAM เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่องอ่าเกิดอิหยังขึ้นนะคะ ก็คือว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเพิ่นกะได้แชร์คลิปวิดีโอขึ้นมานะคะ คลิปวิดีโอนั้นกะจะเป็นคลิปที่คุณพ่อสมรักคำสิงห์ค่ะ เพิ่นรีวิวยาดมฟินแฮงนะคะพี่น้องนะ โดยที่เพิ่นน่ะดมสูดดมยาดมฟินแฮงของบอสบิ๊กแล้วเพิ่นก็บอกว่าอ่าหอมเนาะแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะไปเมืองนอกไปต่างประเทศนะคะ ไปโซนยุโรปเนาะเออเพิ่นก็เอาไปนำเอาไปดมเทิงเครื่องจั่งซี้น่ะเนาะค่ะพี่น้องเออแล้วบอสบิ๊กเพิ่นแชร์มาเพิ่นก็ใส่หัวข้อนำเด้อว่ารีวิวยาดมลูกเขยบ่จั่งซี้นี่นะเพิ่นแซวนะคะเออพี่น้อง หลังจากนั้น เอฟ ซี ก็ไปคอมเมนต์ค่ะ ค่ะ และซึ่งก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ที่เขาไปคอมเมนต์ บางคนเขาก็คอมเมนต์ว่า อย่างน้อยสองครอบครัวก็มีความจริงใจต่อกัน คนบ้านเดียวกัน คนอุดร คนขอนแก่นนะ ไม่ใช่ไก่แก่แม่ปลาช่อนแน่นอน เออ เพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นเป็นคนนั่นอุดรนะพี่น้อง แล้วอันเบสคำสิงกับอันพ่อสมรัก พ่อสมรักมันเป็นคนขอนแก่นจังซี้นะเนาะค่ะอืมที่นี่นะ เอฟ ซี ก็ไปคอมเมนต์อีกเนาะว่า นี่แหละคนบ้านเดียวกัน รู้กาลเทศะ พูดไปหยอกไป เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนต่างจังหวัดเออยิ่งเจอคนใจดีไม่ถือตัวยิ่งง่ายอะไรก็ได้นะ ถือว่าเป็นกันเองเออเพราะว่าคืออ่าคุณพ่อสมรักเพิ่นก็เป็นนักมวยระดับโลกจั่งซี้นะเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วที่นี่อ่าบอสบิ๊กเพิ่นก็เป็นคนดัง คนปัง คนมีชื่อเสียงนี่นาก็ประมาณนี้น่ะค่ะ เอฟ ซี ก็ต่างพากันเชียร์นะคะ ให้สองคนนี้ผีผลักไสเป็นแฟนกันจริง ๆ เป็นแฟนกันอีหลีนะคะ เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมฟินแฮงนั่นน่ะ ก็ได้ยอดขายหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องเออขายดีนะคะขายดิบขายดี เพราะว่า เอฟ ซี มักแล้วก็ช่วยอุดหนุนน่ะค่ะอืมเพิ่นก็ขายหลายช่องทางอะนะ เพิ่นก็บ่มีเวลาที่จะได้ไลฟ์สดขายปานใดดอกค่ะ ส่วนมากเพิ่นวางในไอ้ Shopee แล้วก็วางในต่อต่อช่องต่อต่อน่ะค่ะ เอฟ ซี ก็ไปกดตะกร้าไปสั่งเอานั่นน่ะเนาะจ้ะเออก็ประมาณนี้ ดมแล้วก็จะฟินก็จะหอมจั่งซี้นะเนาะค่ะ พี่น้องนะเออเพิ่นขายหยังได้ขายหยังดีเพิ่นก็แบ่งให้กันนะคะ ส่วนแบ่งส่วนหยังเพิ่นก็ตกลงกันนั่นน่ะค่ะนะคะสำหรับน้องเบสกับอ่าบอสบิ๊กนั่นน่ะค่ะ เพิ่นเป็นอ่าคือสองคนนี้เหมือนเกื้อหนุนจุนเจือกันน่ะค่ะ เอื้อเฟื้อต่อกันน่ะค่ะพี่น้อง ดวงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดวงก็จะส่งเสริมต่อกันน่ะค่ะ เออ เดี๋ยวจั่งใดก็รอฟังในอนาคตเด้อจ้าว่าอ่าจะเป็นจั่งใดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ลุ้นๆๆนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณอ่า เอฟ ซี นะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะ